สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Connie นะครับและในวันนี้เองนะครับผมจะพาทุกคนนั้นนำ Connie นะครับไปเล่นสายเปิดประตูนะครับแต่เป็นสายเปิดประตูที่ยังสามารถจูกได้นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Connie เป็นตัวที่เปิดประตูได้เร็วมากๆนะครับแล้วทักษะของ Connie เนี่ยเป็นทักษะที่เกี่ยวกับประตูด้วยนะครับซึ่งหากถ้าเราเล่น Connie และใช้เซต perk เซตนี้นะครับก็จะยังทำให้ Connie เนี่ยตายยากขึ้นเนาะและก็ยังจะสามารถใช้ความสามารถในการเปิดประตูเนี่ยได้เร็วเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้กับ Connie สายเปิดประตูเนี่ยมันจะมี perk อะไรบ้างครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Bounce Back Battle นะครับความสามารถของ perk นี้เนี่ยเมื่อเราใช้ยานะครับเราจะได้รับเลือดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 40% เนาะและ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Jump Start นะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อ Connie วิ่งเนี่ยจะทำให้ Connie นะครับเสีย stamina น้อยลงนะครับสูงสุดอยู่ที่ 50% เลยนะครับและ perk สุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Lucky Lock Picker นะครับความสามารถของ perk นี้เนี่ยเมื่อ Connie นะครับใช้ pick lock ในการเปิดประตูในครั้งแรกเนี่ยจะมีโอกาส 50% นะครับที่ pick lock นั้นจะไม่หายเนาะส่วนทักษะของ Connie นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายเนาะความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลดระยะการ cooldown skill ของ Connie นะครับเหลือ 280 วินาทีเนาะคือเราจะสามารถใช้ skill Connie ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเลเวลที่ 2 นั้นผมก็จะมาฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเหมือนกับเลเวล1เลยนะครับแต่จะเปลี่ยนจาก 280 วิเป็น 260 วินาทีนะครับและเลเวลที่3เลเวลสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเราใช้ทักษะกับประตูแล้วเนี่ยจะทำให้เราไม่เสีย stamina เนาะซึ่งหากถ้าเราไม่อัพเลเวล3มาตรงกลางนะครับเมื่อเราใช้ skill กับประตูเนี่ยเราก็จะเสีย stamina เนาะส่วนคุณสมบัติด้านล่างนะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยผมจะอัพแค่ 3 อันนะก็คือเลือด stamina แล้วก็ความชำนาญนะครับโดยเลือดเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก10นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 30 หน่วยเนาะและ stamina นะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวก10นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 35 หน่วยนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือความชำนาญเนาะผมก็จะไปอยู่ที่บวก9นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 44 หน่วยนะครับโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Connie สายเปิดประตูที่ยังสามารถจุกได้อยู่ เกมแรกครับ กับ Connie ในด่าน Nancy House ครับเดี๋ยวเริ่มเกมมาเราต้องหา pick lock ก่อนครับเราเล่นสายเปิดประตูไม่ได้เล่นเปิดประตูนานมากครับ ทุกทีจะไปเล่นแต่แบบสายสู้เนาะแต่วันนี้ได้มาเปิดประตูแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมี Hitchhiker Cook แล้วก็ซิซี่เนาะเดี๋ยวผมต้องเปิดประตูให้เพื่อนก่อนนะครับ เราเป็นสายเปิดประตูอยู่แล้วเกมนี้ โอเคเปิดได้1อันครับแล้วก็ pick lock ไม่หายด้วย perk นี้มันสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวก็มาเปิดประตูนี้อีกอันหนึ่งครับ ตอนนี้คุณปู่ยังไม่ตื่นนะ เราน่าจะเปิดประตูได้หลายบานอยู่นะครับ ประตูที่2เสร็จเรียบร้อย ไล่เปิดประตูให้เพื่อนก่อน เหมือนผมปิงนะเนี่ย ทำไมผม กระโดดข้ามไม้เมื่อกี้มัน ลอยขึ้นสูงอย่างนั้นอะ คุณปู่ตื่นแล้วครับ แต่เราก็เปิดได้3ประตูแล้วนะ ประตูที่3ครับ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้เลยแล้วกัน
Come on. Come on.
ผมขึ้นไปแบตเตอรี่แล้วกันครับเกมนี้ ผมว่าคุกเขาน่าจะ ล็อกข้างบนบ้านนะ
I can use that.
แต่มี Hitchhiker อยู่ดีนะครับเนี่ย มีกับดัก ไม่เป็นไรเรามากับ Sonny แต่จริงๆเกมนี้ก็ใส่ฟิลได้นะครับ ไม่มี HANDS เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนว่า ข้างในนี้ มีที่ใส่ฟิลหรือเปล่า โอเคไม่มีครับ ไปแบตเตอรี่ก็ได้อุ้ย gen ปิด ใครปิด gen อะ เอาแล้วผีออกหมดเลย อะไรวะหน้า อ่อนแอกันเกิน แค่ปิด gen เอง
Think, think. Just look around, Connie.
นี่แค่ปิด gen นะเนี่ย
We can help each other.
ผีออกกันหมดเลยอะ เพื่อนน่าจะเป็นคนไปปิด gen ครับเมื่อกี้
Oh, not again.
แล้ว killer ก็กดออกกัน
Seem like
2คนนะครับ
someone I can trust. It's open in your eyes.
เหลือใครเนี่ย เหลือซิซี่ น่าสงสาร เอ้าแล้วซิซี่มา
Shit, shit.
ไม่ตีแล้วเหรอ
You look like you're trying to find someone.
ไม่ตีเหรอ โอเค เดี๋ยวเราออกดีกว่าครับ เกมนี้ง่ายครับ เพราะว่า killer เขากดออกนะ
Thought for a minute.
ตัน
Please.
เกมที่2ครับ กับ Connie และในด่าน Nancy House อีกครั้งครับ หวังว่าเกมนี้จะไม่มีใครหลุดนะครับ ขออย่าให้ทีมเราหลุดก็พอละ
God.
เดี๋ยวเราขอไปหา pick lock ก่อนครับ
I can.
ฝั่งนี้มี pick lock หรือเปล่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่มี โอเคมีครับ ขอเอา pick lock ก่อนเลย เปิดประตู สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี Johnny ซิซี่ แล้วก็ HANDS นะครับ เกมนี้มี HANDS นะ ไม่มี leatherface นะครับ ข้างล่างน่าจะ
Yes. Thank you.
ไม่ตึงเท่าไหร่ อย่าทำเสียงดังก็พอ เดี๋ยว Johnny มันลงมา Connie เป็นตัวที่แพ้ Johnny นะครับ เจอ Johnny นี่เท่ากับตายเลยนะ แทบจะไม่มีโอกาสรอดเลยนะครับ โอเค 1ประตูครับ เดี๋ยวเราไปเปิดทางขึ้นแบตอีกประตูหนึ่งแล้วกัน เปิดให้เพื่อนนะ เกมนี้เราเป็นตัวเปิดประตู เอ้า แล้วเพื่อนทำเสียงดังแล้วคุณปู่ตื่น
Me, please.
Johnny อย่าเพิ่งลงมานะ โอเค ประตูที่2เปิดแล้วครับ Sonny เปิดให้แล้ว
This might lead to the others.
เดี๋ยวเราขอหา pick lock ก่อนนะ แล้วเราก็ขึ้นไปเลยแล้วกัน ฮะ อย่าบอกว่ามันมา มีคนมาเหรอ โอเค งั้นไม่ขึ้นละ ไปขึ้นฝั่งบ้านน่าจะโอเคกว่าไหมเนี่ย เฮ้ย ซิซี่ก็ลงมาแล้ว ข้างล่าง killer เยอะมาก แย่แล้วแบบเนี้ย เมื่อกี้เหมือนจะเป็น Johnny ด้วยหรือเปล่าที่ลงมา ซิซี่อยู่ข้างหลังเรานะ
What's that?
อ้าว เวอร์จิเนียตายครับ ขอเปิดประตูนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะยังไม่ใช้ skill นะ ไอ HANDS มา มุด ขอมุดไปก่อน มุด
They're here.
แล้วก็มุดออกมาครับ
I need to hide.
แล้วก็วิ่ง ตรงนี้มีที่มุดครับ น่าจะจุกได้อยู่ โอเค คุณปู่นั่งข้างนอกเหรอ มุด Connie กลายเป็นสายจุกเฉยเลย จากเป็นสายเปิดประตูดีๆ มาดิมา ก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยละมา ข้างในนี้ไม่มีกล่องใส่ฟิวครับ ไปแล้วจ้า วาวอยู่ตรงนี้ ข้างบนเหมือนจะมีเพื่อนเปิดประตูแล้ว เอ้าประตูล็อกอีก
I think I lost him.
อะไรวะเนี่ย แล้วมันมาละ ผมโดนต่อยเลย
Just go.
Connie แรงน้อยมากเลยอะ ข้างในมีเพื่อนอยู่ ไอ HANDS ก็จะเอาเราให้ได้เลยว่ะ ผมต้องไปโดด ไม่ไหวละ ต้องโดดครับ ไม่โดดตายแน่ หวังว่าข้างล่างจะไม่มีใครอยู่นะครับ
Ugh.
HANDS แม่งจะเอาเราคนเดียวเลยเมื่อกี้อะ เพื่อนก็วิ่งอยู่นะแต่มันไม่เอา มันจะมาเอาเราคนเดียวเลยเมื่อกี้น่ะ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดประตูตรงนี้แล้วกันครับ
Think they left.
ถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยไป แบตเตอรี่นะ แต่ผมคิดว่า HANDS น่าจะเฝ้าแน่เลยว่ะ จริงๆเตะ gen น่าจะคุ้มกว่า ถ้าเพื่อนเตะให้จะดีมากแล้วเราก็ไปใช้ skill ข้างบนครับ
Okay, let's see where this goes.
โอเคเปิดได้ละ ข้างบนมีคนอยู่ปะเนี่ย คือถ้าเพื่อนเปิดประตูในบ้านแล้วอะผมสามารถไปใช้ skill ประตูนอกบ้านได้เลยครับ
Oh no, they're back.
อุ้ยเหมือนจะมี คนอยู่
Stay quiet.
Johnny อยู่เหรอ โอเคเพื่อนเปิดประตูนี้แล้วครับ เราไปเปิดประตูหน้าบ้านโดยการใช้ skill Johnny ไม่น่าทัน
Okay, you got this.
ใช้ skill
All right.
โอเค ไปแล้วจ้า เกมที่3ครับ กับ Connie ในด่าน gas station ครับ สำหรับด่านนี้เป็นด่านที่
Where am I?
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับ
I should be able to fit.
แล้วเกมนี้เหมือนจะมี leatherface ด้วยนะ leatherface อยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างน่าจะเดือดน่าดู แล้วเพื่อนรีบทำเสียงดังเลย
This might work.
สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี Leatherface Sissy แล้วก็ Cook นะครับ เดี๋ยวเราขอเปิดประตูก่อนละกัน เอ้า ตรงนี้เพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนเปิดประตูหมดแล้วไม่ยอมให้เปิดเลย เปิดตรงนี้ก็ได้ เกมนี้หรือเราจะไปออก ประตูลับดีครับ Secret Door ผมคิดว่าน่าจะได้นะ ไม่มี HANDS
Got it.
เปิดประตูเลยครับ เราไม่เสีย pick lock ด้วย สวยงาม ขึ้นข้างบน ตรงนี้มีคนหรือเปล่าอุ้ยเหมือนจะมีใครอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นเพื่อนเราครับ โอ้ยคุกมันใส่กุญแจไว้ มีคนไปปักคุณปู่ครับ อุ้ย basement เปิด ทีมนี้เล่นเร็วมาก แต่ผมอยากออกประตูลับครับ ผมขอออกประตูลับได้ไหม หวังว่าคุกจะไม่มาเห็นเรานะ คุกเขาไม่ได้เอา perk เปิดยาก 50% มานะครับ
Okay.
เพราะงั้นก็เปิดง่ายอยู่นะ
Stay quiet.
ตรงนี้มี pick lock ไหม โอเคมีครับ
Yes. Thank
เดี๋ยวเรารีบเลยเพราะน่าจะยังไม่ได้ตั้งตัวนะ
Open a door.
ประตูลับ Secret Door ตรงนี้มีไก่ครับ เหมือนเวอร์จิเนียเขาจะรอดแล้วนะครับ น่าจะออก ประตูฟิวนะ ยังไม่มีใครรู้ปะเนี่ยว่าผมเข้ามาข้างในแล้ว
It's
ถ้าไม่มีใครรู้ก็ชิวอ่ะ อุ้ยคุณปู่เลเวล1แล้ว เหมือนเพื่อนจะเปิดวาล์วนะครับ เกมนี้ไม่ใช้ skill เลยอ่ะ เพราะว่า killer ไม่มาตามเลย เหงามากครับ เดี๋ยวเราไปเตะ gen แล้วก็
Please.
ไปเปิดประตู gen ดีกว่า เอ้า แล้วเพื่อนเตะให้แล้ว สวยงาม
Please.
เกมนี้ killer ไม่มาตามเลยครับ ไม่รู้ว่างอนอะไร ตรงนี้ไม่มีล็อกหรอ ตรงนี้น่าจะมีนะ โอเค ตรงนี้มีครับ เฮ้ย
I can open those doors.
เหมือนคุกจะมา
Gotta find a way out of here. Okay.
ผมใช้ skill เลย ไอ้คุกมาเหรอ อยู่ไหน ไม่เห็นมีใครมาเลย เหมือนจะไปประตูลับหรือเปล่า อยู่นี่ครับ คุณลุงคุก ผมอยู่นี่ ตรงนี้ไม่มีกระดูกเลยเหรอ
More
อยากสู้จริงๆ
careful. Not again.
เฮ้ย มันล็อก2ชั้นครับ
They're here. I need to hide.
อยู่นี่ อยู่นี่ ตามมาเร็ว มันมาแล้ว ตันหน้า ตันหน้าหนึ่งที ตัน ไม่ตันอีก ตัน เดี๋ยวเราจะตายเองนะ ไม่ยอมออกอ่ะ ตัน ตันไม่ได้ มันไม่ยอมตันอ่ะ ตันยากเกิน โอ้โห โดนต่อยไปหนึ่งที จุกเลย ตามมานี่ เขาไม่ยอมตามแล้วครับ คุณลุงคุกงอน
Thank you, Lord. I can't see.
ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมันจบนะ ในวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ หากคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมเล่นตัวอะไร หรืออยากให้ผมเล่น perk อะไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I saw something sitting on your bed.